สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 31 สิงหาคม 2564 วันสุดท้ายของเดือนสิงหาคมนะคะ เมื่อเช้าไม่ได้ไปใส่บาตรปล่อยปลานะคะ เพราะเมื่อเช้าฝนตกแถวบ้านหนัก ตอนแรกตั้งท่าจะออกไปแล้วแบบ ถ้าออกไปพระก็คงไม่บินงั้นอยู่บ้านนอนต่อ ชัดเจนไหม แล้วก็เลยกะว่าเดี๋ยวทำคลิปเสร็จนะคะ ก็จะออกไปปล่อยปลาที่ตลาดเนาะ เพราะว่าเท่าที่รู้มาแม่ค้าบอกว่าก็จะปิดสายๆบ่ายๆเที่ยงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ป่านนี้ไปถึงนี่มันตอนแก้วอัดคลิปประมาณ 9:41 นะคะทำคลิปเสร็จอะไรเสร็จก็คงออกสัก 10 โมงกว่า ไปถึงก็คงปล่อยปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าจะไปทำบุญลงศพเพราะเมื่อวานไล่ลาว ก็เลยจะไปทำตามสัญญาค่ะ นะ แล้วก็ เดี๋ยว มาดูกันว่า วันนี้จะต้องซื้อเลขอะไร แล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภพวกคุณนะคะ อ๋อย้ำอีกนิดนึงนะคะ ใครที่อยากได้แนวทางรัฐบาลเนี่ย แก้ว ลงเอาไว้ในโน้ตกลุ่ม เนี่ยพอเข้าไปดูตรงนี้นะคะ มันจะมีคำว่ากดไอ้3ขีดด้านบนเนาะตรงนี้อ่ะ แล้วมันก็จะมีคำว่าโน้ตเนี่ยโน้ต มันกล้องมันสว่างไม่เห็น ก็เข้าไปดูมันก็จะมีแนวทางการเสี่ยงโชคมีอะไรอย่างนี้ให้หมดเลย แล้วทีเนี้ยคนที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วอยากได้ไอ้ตัวนี้ ตารางหวยรัฐบาลแนวทางแล้วก็เลขนำโชคของแต่ละวันอ่ะเดี๋ยว ดูในโน้ตกลุ่มนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วอยู่ในโน้ตกลุ่มได้เลย แต่ใครที่ไม่ได้อยู่และอยากเข้าอยู่ก็แจ้งทักเข้ามาได้ทาง Facebook ทาง IG หรือทาง YouTube ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะส่ง ID Line ไปให้นะ โอเค ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะคุณ มาดูกันค่ะว่าทั้ง 7 วันจะต้องซื้อเลขอะไรนะ เดี๋ยวทำคลิปเสร็จจะไปทำบุญ เดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากทุกคน วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันนี้การทำงานจะให้โชคให้ลาภใครที่กำลังมีอุปสรรคหรือกำลังรอเซ็นสัญญา ถ้ามันมีเลขสัญญาซื้อเลขสัญญานะ แต่ถ้าใครที่ทำงานธุรกิจที่บ้าน หรือธุรกิจครอบครัวให้ซื้อเลขสถานที่ที่จดทะเบียนการค้าหรือที่ที่ขายของก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครทำงานก็ซื้อวันเริ่มงาน สถานที่ตั้งที่ออฟฟิศ รหัสพนักงานหรือเงินเดือนปัจจุบันก็ได้ค่ะ วันจันทร์ให้ซื้อเลขรหัส ATM 3 ตัวท้ายย้ำนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขรหัส ATM 3 ตัวท้าย แต่ถ้าคุณไม่มีบัตร ATM อ่ะให้ใช้รหัสกดเงินก็ได้นะคะ 3 ตัวท้าย วัน อังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครอง คนรักคู่ครองจะให้โชคให้ลาภคุณค่ะ ย้ำคนวันอังคารให้ซื้อเลขคนรักคู่ครองนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดให้ซื้อเลขคนที่คุณรู้สึกดีที่สุดรักที่สุดค่ะ คนที่เกิด ในวันพุธนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันพุธนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ แก้วแนะนำให้ซื้อเลขใบเสร็จที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์อย่างเช่นใบเสร็จเซเว่นใบเสร็จท็อปหรือใบเสร็จอะไรก็ได้ หรือเป็นตัวเลขหรือโน้ตที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ไปดูนะคะ บางคนจะมีสลิปบัตร ATM ไปดูก็ได้เลขจะอยู่ในนั้นอะพวก run number เลขอะไรเงี้ย หรือถ้าแบบไม่ได้ไปไหนไม่ได้มีสลิปหรืออะไรเลย ให้ซื้อเลขบัตรประชาชนแทนนะคะ คนวันพฤหัส ส่วนคนวันศุกร์เหมือนหมอแก้วให้ซื้อเลขการทำบุญ แก้วว่าจะไปซื้อเลขปล่อยปลากับเลขลงศพ ส่วนคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ได้ไพ่ใบนี้แก้วแนะนำให้ซื้อเลขวันแห่งความสุข อย่างเช่น วันที่ลูกรับปริญญา วันที่เราแต่งงาน วันที่เรามีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันที่เรามีความสุขที่สุดนะคะ คนวันเสาร์นะ จบไปแล้วนะคะ แนวทางการเสี่ยงโชคทั้ง 7 วันนะ ขอให้พวกคุณโชคดีค่ะ บ๊ายบาย